Hello everybody, come to join with me. คาวาอิเน่สำบายดีพี่น้อง สวัสดีจ้า ฮัลโหล大家好，又見到我啦吓，我係邊個啦？唔使講啦吓，你知道噶啦，我係邊個啦？今日我嚟占卜嘅，今日我嚟占卜啊，睇嗰啲誒，今日又有六合彩嘅，今日有六合彩，我就想誒嚟占卜嚟睇下個自己有冇運氣啦，所以我嚟占卜啊。วันนี้ก็จะมา ไม่ไม่ต้องไม่ต้องบอกก็รู้ว่าใครนะคะ วันนี้นะคะ ก็จะมาเอ่อถอดไพ่ดูว่าตัวเองจะมีโชคมีลาภไหม เพราะว่าจะมีลอตเตอรี่แล้วนะคะ ก็อีฉันก็จะมาถอดไพ่ดูดวงค่ะมาถอดไพ่ดูดวงกันเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา แล้วก็จะมากินด้วยค่ะคาวาอิแน่วันนี้น่ารักไหมคะ วันนี้น่ารักนะคะ <laughs> คาวาอิเน่วันนี้จะมาถอดไพ่ดูดวงค่ะ ดูว่าตัวเองจะมีโชคมีลาภไหม จะถอดไพ่ดูดวงเพราะว่า เย็นนี้จะมีลอตเตอรี่ค่ะ จะดูว่าตัวเองจะมีโชคมีลาภไหม มาถอดไพ่กันเลยจ้า ขอเลือกไพ่ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาถอดไพ่เราต้องมาเลือกไพ่ก่อนจ้า ขอเลือกตัวเองก่อนนะคะ ขอเลือกตัวเองเป็นใบนี้ค่ะ ใบนี้เป็นใบของตัวเองนะคะ เป็นคนที่มีอายุ มีอายุแล้วแต่ว่ายังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่นะคะ ยังสาวอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นของตัวเองนะคะ เราเลือกไพ่ของเราแล้ว แล้วทีนี้ก็เลือกไพ่ใบต่อไปจ้า ตอนนี้เราเลือกไพ่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาถอดไพ่แล้วล่ะค่ะ ตอนนี้เราก็ทำการสับไพ่ก่อนนะคะ เราทำการสับไพ่แล้วเราก็จะอธิษฐานไปด้วย เพื่อให้เป็นการแม่นยำค่ะ ขอสับไพ่ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เราจะอธิษฐานไปด้วยแล้วก็สับไพ่ไปด้วย ทีนี้เราก็ตั้งสมาธิให้ดี เราจะอธิษฐานนะว่า เราจะขอโชคขอลาภแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ตั้งจิตอธิษฐานแล้วนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ตัดไพ่ก่อนนะคะ ใช้มือซ้ายตัดไพ่ค่ะ แล้วก็กบไปนะคะ ตอนนี้เราก็เลือกไพ่หนึ่งใบค่ะ เราเลือกไพ่หนึ่งใบสำหรับกบหน้านะคะ เป็นไพ่ที่พิเศษมากๆ เราจะรู้ว่าเรามีโชคมีลาภไหม เราต้องพึ่งไพ่ใบตัวนี้เลยล่ะค่ะ มาค่ะ เราจะเลือกไพ่หนึ่งใบนะคะ เราเอาเลือกไพ่กบหน้าก่อนค่ะ หลังจากที่เรากบหน้าแล้วเราก็จะไม่แบไพ่ค่ะ เราจะมาแบไพ่ ไพ่เป็นหัวใจของตัวเองค่ะ แล้วก็มีไพ่คนสูงอายุนะคะ หรือจะเป็นอ่าญาติมิตร หรือจะเป็นญาติของเรา หรือจะเป็นญาติพี่น้องนะคะ แล้วก็มีพูดถึงเรื่อง เงินเงินทองทอง จะพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองค่ะ แล้วก็จะมีญาติผู้ใหญ่ จะไม่ค่อยสบายนะคะ ญาติผู้ใหญ่จะไม่ค่อยสบายค่ะ ก็จะได้ข่าวในเร็ววันนี้นะคะ เรื่องญาติผู้ใหญ่ที่จะไม่ค่อยสบาย ก็ภายในเดือนนี้นะคะ ก็จะได้ข่าวรับข่าวแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้เราจะมาเลือกไพ่สามใบแล้วนะคะ เราขอเลือกไพ่สามใบค่ะ ไอใบใบตรงนี้เราจะไม่เอานะคะ เราจะเลือกไพ่ที่เราเลือกแล้วนะคะ เราจะนำมาดูว่าเราเลือกไพ่ได้ใบอะไรค่ะ ได้ไพ่ เราแน่นอนเราจะอาจจะได้เงินกับผู้ชายคนนี้ ผู้ชายมีลักษณะไม่สูงอายุมากเท่าไหร่อาจจะ ปานกลาง อายุประมาณปานกลาง หรืออาจจะเราอาจจะเสียเงินกับผู้ชายคนนี้นะคะ หรือว่าเราอาจจะได้โชคลาภกับผู้ชายคนนี้ ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ และเรามาดูไพ่ตอนที่เราเลือกหนึ่งใบก็จะเป็นหัวใจของผู้ชาย หัวใจของใครก็ไม่รู้นะคะ ก็จะกบหน้าเรานะคะ ก็จะมีการพูดถึงเงินเงินทองทอง จะมีการพูดถึงญาติผู้ใหญ่อาจจะพูดถึงเราหรือจะเป็นเพื่อนฝูงก็ได้นะคะ จะเป็นเพื่อนฝูงหรือจะเป็นอ่า จะเป็นญาติผู้ใหญ่ที่กำลังเจ็บป่วยได้ไข้อยู่ต้องการความช่วยเหลือจากเราก็อาจเป็นไปได้ เราอาจจะต้องเสียเงินเสียทองค่ะ ทีนี้เราดูไพ่เสร็จแล้วนะคะ เราไม่มีโชคไม่มีลาภค่ะ เรื่องโชคลาภจากลอตเตอรี่เราก็จะไม่มีโชคไม่มีลาภนะคะ ก็ขอให้ซื้อน้อยหน่อยนะคะ อย่าซื้อเยอะนะคะ ก็โอเคค่ะ เราถอดไพ่เราดูไปแล้วนะคะ เราไม่มีโชคไม่มีลาภในด้านการพนัน หรือว่าในด้านการโชคลาภของลอตเตอรี่ เราก็ไม่มีโชคไม่มีลาภนะคะ ทีนี้เราก็จะมากินแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลากินค่ะ เราก็จะมากินนะคะ ขอกินเบียร์ซะหน่อยนะคะ ชื่นใจค่ะ ทีนี้เราก็จะมากินเป็ดย่างค่ะ เราก็จะมากินเป็ดย่างนะคะ อันนี้เป็นเป็ดย่างฮ่องกงค่ะ รสชาติอร่อยมากค่ะ ถ้าใครจะมาฮ่องกงต้องกินเป็ดย่างฮ่องกงเท่านั้นถึงจะอร่อยนะคะ เมืองไทยก็มีเป็ดย่างเหมือนกัน แต่ว่าจะรสชาติจะไม่อร่อยเหมือนฮ่องกงค่ะ ถ้าใครอยากกินอร่อยถ้ามามาที่ฮ่องกงก็ต้องมาแวะกินที่ร้านน้ำชาได้เลยนะคะ รสชาติอร่อยค่ะ ทีนี้เราจะมากินเลยนะคะ ใช้มือเลยค่ะ อืม หนังจะมันกรอบหอมมากเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ เราจะกินแต่เนื้อกระดูกเราไม่กินนะคะ ก็จะส่วนหนังก็จะมันนะคะ จะมันมันหอมหอมนะคะ จะมีรสชาติหวานหวานเค็มเค็มหน่อยหน่อยจ้า แล้วก็จะมีรสชาติหอมอร่อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนเนื้อนะคะ ไม่ค่อยมีมันเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะมากินให้ดูค่ะ อืม อร่อยมากเลย หอมมันค่ะ อืม อร่อยค่ะ อร่อยมากทีเดียวค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวฮ่องกงนะคะ แนะนำให้กินอาหาร อ่า อาหารจีนนะคะ ต้องกินร้านน้ำชา จึงจะอร่อยนะคะ ถ้าใครถ้าใครอยากกินอาหารทะเลก็ต้องไปแบบว่า ไปที่เกาะอีกเกาะไม่มีหลายเกาะนะคะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ มันมีหลายเกาะนะคะ ให้ไปตามเที่ยวท่องเที่ยวตามเกาะนะคะ ก็จะมีร้านอาหารทะเลนะคะ กินอาหารทะเลก็จะอร่อยมากเลยค่ะ รับรองว่าอร่อยถูกใจแน่นอนค่ะ Very yummy. Duck B B Q. ตะกี้ถอดไพ่ไปไม่มีโชคไม่มีลาภนะคะ ก็ซื้อลอตเตอรี่ก็ไม่ต้องซื้อเยอะนะคะ ซื้อแค่ยี่สิบบาทพอค่ะ ตามปกติแล้วถ้าเกิดว่ามีโชคมีลาภก็จะซื้อสี่สิบนะคะ แต่ตอนนี้เราถอดไพ่ดูแล้ว เราไม่มีโชคไม่มีลาภเราก็ซื้อแค่ยี่สิบพอค่ะ ซื้อน้อยๆแต่ว่าถูกเราก็ได้เยอะนะคะ เราได้หมดเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อลอตเตอรี่ ถ้าเกิดไม่มีใครถูกกับเรานะคะ เราถูกคนเดียว เงินทั้งหมดก็จะเป็นของเราค่ะ ถึงเราจะซื้อน้อยๆ เราถูก เราก็ได้หมดเลยค่ะ เป็นการที่ลงทุนแบบว่า ลงทุนน้อยแต่ได้กำไรเยอะนะคะ ตอนนี้เราก็กินแค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้ทำกับข้าวเย็นนี้ค่ะ ตอนนี้จะขอกิน จะขอกินองุ่นเจลลี่ก่อนนะคะ สองสามคำค่ะ องุ่นเจลลี่นะคะ เราบิดออกมาจากขั้วมันนะคะ เรามันจะมีตรงหัวตรงนี้นะคะ เราก็ดูดเข้าไปเลยค่ะ เนื้อมันก็จะหลุดออกมา มันเหลือแต่เปลือกอย่างนี้ เปลือกเราไม่กินนะคะ เปลือกกินไม่กินนะคะ เพราะว่าเปลือกเนี่ยมันจะแข็ง มันจะเหนียวค่ะ เพราะว่าคนฝรั่งเนี่ยนะคะ เขาทำองุ่นเจลลี่นะคะ เขาจะสอนวิธีการกินค่ะ วิธีการกินก็ง่ายนิดเดียวค่ะ แค่เราบิด บิดเข้ามาในขั้ว ตอนนี้เรามีตรงหัวใช่ไหมคะ ตรงหัวทีนี้เราก็ดูดเข้าไปเลยค่ะ อืม หลังจากเราดูดเนื้อออกมาแล้วเราดูดปุ๊บ เนื้อมันจะหลุดออกมาทันทีเลยค่ะ ทีนี้ก็เหลือแต่เปลือกนะ เปลือกมันจะไม่กินนะคะ เปลือกเราจะทิ้งไปค่ะ จะ จะสาธิตให้ดูแค่นี้ล่ะค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลานะคะ ก็จะเป็นการที่ว่าเราต้องว่าไว้โอกาสหน้าก็เจอกันใหม่ค่ะ จะไปแล้วนะคะ จอยกินนะตายค่ะ แต่อย่าจอยกินนะ บายบาย ไปแล้วค่ะ บายบายค่ะ